สวัสดีครับอยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ เรามาอยู่จารชูครับ วันวันพันกว่าเรื่องจารชู ทำงานไม่มีหน้าครับ ทำไปเรื่อยๆครับ งานก่อสร้าง ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ดูแกปรับมา ไม่ต้องจ้างแล้วรถคูโบต้าเนี่ย แมคโครคันเดียวคุ้มเลยครับ จารชู ดูแกรีดครับ สุดยอดสุดยอดครับ มีงานที่ไหนโทรเรียก จารชูแมคโครซิ่งได้ครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ ไม่ว่าไกลว่าไกลครับ เถ้าแก่จารชูรถเยอะครับ เอา ดู รีดให้เรียบไปเลย ดินแห้งครับช่วงนี้ บอกของแท้ของแท้